ถ้าหากพูดถึงชื่อของชุมชนโคกเสม็ดชุน คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นหูนะครับ แต่ถ้าผมเรียกว่าหาดใหญ่คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก่อตั้งมานับร้อยปีแล้วนะครับ จากป่าเสม็ดรกทึบจนกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ แล้วใครคือคนที่สร้างเมืองหาดใหญ่เป็นคนแรก วันนี้คุณวัฒน์นาคทองจะพาไปรู้จักครับ
ตึกที่สูงเฉียดฟ้าและอาคารบ้านเรือนที่ขยายตัวอย่างไม่สิ้นสุดบนเนื้อที่กว่า 478,000 ไร่ จนกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หากย้อนไปเมื่อ 100 ปีก่อนที่ตั้งศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งนี้เป็นเพียงผืนป่าและทุ่งนา มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่กี่ครัวเรือน ขุนนิพัทธ์จีนนครหรือนายเจียกิซี ชาวจีนจากพื้นแผ่นดินใหญ่ผู้สร้างทางรถไฟสายใต้และผู้บุกเบิกเมืองหาดใหญ่ มองการไกลที่ดินผืนนี้ อนาคตจะเป็นทำเลทอง จึงซื้อที่ดินป่ารกร้างในสมัยนั้น หลังเสร็จสิ้นสร้างทางรถไฟเมื่อปี 2455 และเริ่มแผ้วถางป่าจนเป็นพื้นที่กว้าง ต่อมาปี 2459 นายเจียกีซีเริ่มสร้างห้องแถว 5 ห้องแรกใกล้เขตรถไฟ และตัดถนนสายแรกเรียกว่าถนนเซียกีซีหรือถนนธรรมนูญวิถีปัจจุบัน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเมือง
สมัยก่อนเนี่ยครับท่านมาครั้งแรกในหาดใหญ่เนี่ยก็จะมาอยู่ที่ ชุมชนสร้างชุมชนเรียกชุมชนโคกเสม็ดชุน สมัยนั้นชุมชนโคกเสม็ดชุนเนี่ยตั้งอยู่บริเวณแถวแถวย่านชุมชนร้านทองปัจจุบันก็คือธรรมนูญวิถีสถานีรถไฟหาดใหญ่ สมัยนั้นเนี่ยท่านได้ผมขออนุญาตใช้คำว่าเจียกีซีและชีกิมหยงโมเดลแล้วกันนะครับ สมัยนั้นเนี่ยขุนนิพัทธ์เองเนี่ยท่านได้ให้คน จับกังกรรมกรจีนนะครับ เดินทางเข้ามาทำงาน โดยใช้ มีงานใช้ว่ามีงานทำ นะครับ โดยให้คนจีนเนี่ยได้งานทำทางรถไฟนะครับ มีที่อยู่อาศัยก็คือชุมชนตึกห้องแถว 5 ห้องแรกที่สร้างมานะครับ มีการศึกษาลูกหลานมีที่เรียนมีการศึกษา ก็ ชีกิมหยงเนี่ยได้อุทิศที่ โรงเรียนศรีนครณปัจจุบันเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในสมัยนั้นด้วยนะครับ
เมื่อถนนถูกตัดผ่านและห้องแถวที่สร้างขึ้น มีผู้คนอาศัยและมีการสัญจรมากขึ้น จนกลายเป็นชุมชนโคกเสม็ดชุน ขุนนิพัทธ์จีนนครจึงสร้างห้องแถวเพิ่มขึ้นและเริ่มวางผังเมือง บริจาคที่ดินตัดถนนขึ้นอีก 3 สาย คือถนนเซียกีซี1เซียกีซี2และเซียกีซี3จึงทำการค้ากับชาวมลายูและชาวจีน จึงเกิดบริษัทยางพารา เหมืองแร่ โรงแรม และโรงภาพยนตร์นับว่าเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้น
ทำให้หาดใหญ่นี่นะยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็สร้างห้องแถวสร้างอะไรขายขึ้นมาที่กำไรก็มาตัดถนนต่อ โอ้มาตัดถนนต่อสร้างถนนอีก ให้หาดใหญ่ขึ้นมาฉะนั้นโดยเฉพาะ ถนนเพชรเกษมขึ้นมาโอ้โหสยับ หาดใหญ่นะกำหนดยิ่งขึ้นมา เจริญมากทีเดียวเลยทั่วประเทศเรารู้จักหาดใหญ่
ความพยายามที่ขุนนิพัทธ์จีนนครจะทำให้ชุมชนโคกเสม็ดชุน เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจหลังมีผู้คนหลากหลายภาษาและวัฒนธรรมมาอยู่มากขึ้น นายซีกิมหยงคหบดีสมัยนั้นได้ช่วยสร้างสรรค์สร้างตลาดซีกิมหยงและบริจาคที่ดินสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลสนามกีฬาและตัดถนนอีกหลายสาย มีคุณพระเสน่หามนตรีนายอำเภอคนแรกของอำเภอหาดใหญ่และคนจีนอีกหลายตระกูลร่วมพัฒนาและขยายเมืองก่อนจะเปลี่ยนชื่อจากอำเภอเหนือเป็นอำเภอหาดใหญ่
แต่จริงๆเนี่ยที่แห่งนี้เนี่ยเรียกอำเภอเหนือ ในสมัยนั้นเนี่ย ก่อนจะเปลี่ยนเป็นหาดใหญ่เนี่ยนายอำเภอเนี่ยได้มาถามท่านขุนนิพัทธ์ตอนพ.ศ. ประมาณ 2405 2450 กว่า 56 หรือ 58 เนี่ยครับว่า อยากให้เมืองแห่งนี้เปลี่ยนชื่อจากอำเภอเหนือเนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นอะไรดี
ความเจริญที่พัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดจากป่าเสม็ดที่รกร้างก็เติบโตมาเป็นตลาดก่อนจะกลายเป็นชุมทางขนส่งสินค้าและมีผู้คนอาศัยมากขึ้น ต่อมาปี 2471 ตลาดหาดใหญ่ถูกยกฐานะเป็นสุขาภิบาล ปี 2478 ก็ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลหาดใหญ่ ต่อมาปี 2492 ถูกยกฐานะอีกครั้งเป็นเทศบาลเมืองหาดใหญ่จนกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจถึงปัจจุบัน ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน